สบายดีพี่น้องสบายดียามแรงพี่น้องป้องปายรอรถปั่นเขาก็ยังบ่มาอยู่ คือมืดฝนมาดูเท่านั้นนะนู่นน่ะคือ
มืดฝนด้วยลมลมหรือเปล่า
มืดลมบ่ลูกฮะก็มาจากเกี่ยวเขา
ครับ
สบาวดาว
มาจากเกี่ยวข้าว
เสริมน้ำแดง เฮบูบอย
นี่
บำรุงตับ
อืม
เยื่อก็ยายมันทรมานเลยนะ
อันนี้เสร็จแล้วมั้ง
หึ
น่าจะเสร็จแล้วแหละ
บ่
นี่แค่สีนาเองคนดีตั้งสิบกว่าคนสิบคน
อืม
บาวดาก็อยู่นั่นแหละ
บ่
ไปหลังเขาเพิ่งได้นานหนึ่งเมื่อกี้
บ่
ถ้าเสร็จนานหนึ่งก็พากันขึ้นมากับแบบเราสินมาเพราะกลัวรถปั่นเข้ามาไงเขาบอกประมาณบ่ายสามเนาะให้มาก็พาบ่ายสามกว่าก็พากันมานี่มันแทบจะสี่โมงแล้วบอก
อืม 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 จะสี่โมงแล้วพี่น้องปองไปไว้ระยะห่าง
รถยังไม่มา
ถ้ารถปั่นหน้า เขาหน้าน้องมังกร
อืมใกล้แล้วแหละ
นัดเขาสี่โมง
อืม
คือมืดฝุ่นเขากับแคทมาเนี่ย
นี่ถ้ายังไม่มา ฮะ
เขาต้องแคทปั่นแล้วบ่ยัง
เพิ่งมาเมื่อกี้ไหน
อืม
รถเราเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้เองเห็นรถเพิ่งขึ้นไป
บ่
นี่ถ้ารถยังไม่มาพอนี้ถ้าเกี่ยวเสร็จก็พอดีแล้วนั่นนี่เสร็จพอดีก็เหลือแค่สีนา
อืมอืม
ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
เขาเขาเขานักอยู่บ่ฮะ
ได้อยู่
บ่
อืมก็ลงทีหนึ่งลงคนนาละห้าคนสี่คนห้าคนก็สี่นาก็ลงสองห้าคนกับสองนา
ขอบคุณป้าแพนอะไรเด้อ
คนละห้า ขอบคุณครับสำหรับ
หนึ่งหนึ่งร้อยบาทอยู่ไหนลุงมาโชว์หน่อย
เงิน จ้ะ นี่ไงเจนนอนก็ได้นะถ้าลุงให้ไปแล้ว
อืม
ฮะบอกนี่ไงอยู่นี่เงิน
อืมหนึ่งร้อยบาทโชว์หน่อย
นี่ไงนี่ครับผม
หนึ่งร้อยบาทขอบคุณอะไรเด้อป้าเด้อถึงมันจะน้อย
อ่า
อ่าสำหรับป้า แต่มันก็เยอะสำหรับเราเนาะขอบคุณอะไรเด้อสำหรับน้ำใจเนาะ
ได้สองใบเลย
แต่สองใบผู้มันคือได้สองใบเฮ้ย
ว่าของเจ้าด้วยไงใบหนึ่ง
ป้าแพนเห็นเท่าน้ำใบหนึ่ง
อืม
อ้าวเอาทำให้สวยจ้ะลุงขอบคุณอะไรเด้อป้าเด้อให้ดีไม่แห้งให้เราไม่รวยนะคะได้ทั้งสองร้อยบาทเลย ขอบคุณอะไรเด้อป้าเฮาก็สวยหนูก็สวยซื้อขนมให้เด็กๆนั่นแหละ
นะลุงยึดแล้วค่าแรงขโมย
ว้าวลุงหยุด
สองผมอยากกินอะไรวะ
แต่บูบอยเพิ่มพลังกลับหน่อย
ลุงเทนยึดไปแล้วอ่ะสัน
อืม
เว่าแล้วยังไรอันประแพนเด้ยมีผู้ใหญ่ใจดีให้ให้เพิ่นส่วนคนละสองร้อยเนาะคุณพี่ กินด้วยว่าซะ
น่ากินด้วย กินด้วย
ไปเอาจอกมาไปเอามาใครจะทำจะกิน
นี่ทำทำ
ไปมาจกขี้ดังอยู่ไปตะขี้เดียดแต่นะสวัสดีครับก่อน
โอ้ยไปกินอะไรวะ เจ็บหัวใจสบายดีป้าลูก
เอาแล้วนะ
มากินไหมลูกกินไหม
มันจะ
กินได้เห็นตังค์นั่นน่ะไอ้ยะไอ้ยะน่ะน่ะเอาด้วยนะ
ป้าเพลงบ่เขาติถ้าเพลงเขาเถอะ
กินด้วยบอก
อืม
อืม
อืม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 งามจานน้ำแดงนะ
กินแล้วไปทางโน้นหรือเปล่า
กำลังว่าสี่โมงวันนี้หัว
เออ
ยัง
ทำไงก่อนครับเอาทำไงก่อนเอาให้ให้ให้ถูกครับก่อน
ครับช่วยๆ
ถูกครับก่อนก้มหัวลงก้มหัวลงสวัสดีครับ
ครับ อืมเก่งเก่งเก่ง
อืมยังนาทีหนึ่ง
เงี้ย
โทรนะโทรหาเขาดูก่อนนะ
อืม
เบอร์ไผ
โทรกันแหละ
กลัวแล้วกลัวแต่ฝนอย่างเดียวแหละ
อืม
กลัวมันมืดอะ
ถ้าเราว่าเราปั่นธงของเราเดี๋ยวได้ยินเสียงปั่นอยู่ซะ
มันตรงไหนอ่ะฮึจ้ะ
ไปใครจะซื้อพ่อใหญ่ลูกปะ
ครับ
ไปจะซื้อพ่อใหญ่เด้อ
อืมไปแล้วนะ
เด้อ
มืดแล้ว มืดลมมันมันเย็นแล้วไง ลมเริ่มมาแล้ว
ลมบ่
ลมเริ่มแรงแล้วเนี่ยยิ่งแต่นั้น
อืม
นี่ลมแรงนะรู้แต่หนาวแหละเพราะเมื่อวานมันฝนตกไง
วันก่อนฝนตก
ใช่ วันนี้อีก
ครั้งแรกของพ่อน้องเท็นนะครับ ที่ได้ค่าแรงวันนี้อะ
อืม
<laughs>
อืมอืม
ก็เงินที่เขายายเขาให้ยายให้มาสองร้อยไง
อืม
น้องแก้มพี่น้องเอ้ยตั้งแต่วันมา เออมาอยู่ได้อาทิตย์กว่าเลยใช่ไหมสิบเรามาวันที่สิบเอ็ดบอก
โอ้
จนวันที่ยี่สิบแม่ตังอยู่เหลือไหมประสันสองร้อยสารสวัสดีครับ
นมกินหมดแล้วที่ซื้อให้นั่นกินหมดแล้ว
อืมสวัสดีครับโอ้โหวสันสวัสดีครับบอกว่าน้ำแดงมาทำนี่เอาบ่น้ำแดงมาทำนี่บ่เอาบ่บ่เอา
น่ะ น่ะเฮ้ย
บ่ประเด็นมาหาจอก
อ่าไหนไหนจอดลงไหน
ให้จอกมาทำเลยสวัสดีครับสวัสดีครับเอาชนแก้วลุงเทน
อืมนี่ละ
ชนแก้วน้ำแดง
อือ
แบบนี้จะเมาไหมเนี่ย
บ่ยอมหับอีกได้
ทำกินบ่
โทรไป
นั่น
โอ้บางครั้งมันจะบำรุงตับอีกกินน้ำน้อยบ่อยๆกับลุงเทน
ลมมันไปทางโน้นหรือเปล่าเราไม่ได้ยิน
บ่ได้ยินดอก
ขึ้นมาขึ้นมามาค้ำน่ะ
ไปจุดหนึ่ง
ว้ายห้าบาทเท่านั้นเนาะเออสวัสดีครับป้าลุงสวัสดีครับ
จะเอาอีกใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ซันลุงเทนไอ้ซันลุงเทน
อ่อนเพชรอยู่ได้ลูกเล่น
อืม
กินมันเบิดนะเหนียวกิน
กินแน่กินแน่เออมาเส้นฉายมามากินฉาย
อืมดีใจดีใจน่า
กินแน่กินแน่สวัสดีครับสวัสดีครับ อืมว่ายเตนโตดเด้อเตนโตดเด้อเด้อเตนนะฮะนะ
แตนลูก แตนบ่เป็นตี มันบ่เป็นตีลูกแตนเต้น
อืมตี
ยกมือ
โอ
ในกระเป๋านึกว่าได้
้ ย อันนี้บ่พี่น้องทงละหาบาทนี่ลูกอีไส้เด็กนี่บ่มาคามสามขอนี่อืมกระถินสวัสดีครับ
มันไป
จ้า
กันน้ำบักวินอีกเต็มเสีย
อ
ไอ้เหี้ยื
ม
ก๋วยเจียวมากิน
ก็แจมากินนะลุง
เจ็บหัวใจอีก
นี่ไงแก้วอยู่นั่นนะ
ร้อยไปมาไหนร้อยมุมอยู่ไหนร้อย
มาแล้วลูกบ่เบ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 
มุมในกระโตกนะเจียว
อ่า
ของหนูนะสายของลุงด้วย
เอ้ยมั่วแล้ว
มึงดูมันปีน
ตกตกมันมันปีนขึ้นเฮ้ยปาก
กินได้ไหม
ก้อนก้อนอย่าดื้อนะ
ดูกัดฟันนะเนี่ย
ปากแตกลูกปากแตกได้นะ
เคยยอมใช่ไหมกัดฟันนะ
เป็ดเป็ดป้าตัวเป็ดจ่องเขาไอ้ผู้หามไปไหลไปเป็นไหม
ไปแล้วจริงๆแล้วนะ
ลายเป็ดลายเป็ด
ไปได้ตกกันหน้าเด้อ
เห็นอยู่หามเป็ดนะหามเป็ดเป็ดจองเขานะหามเออ ตีมันมาโลดเออ
แขกตีไหมเนี่ย
อืม ตีมันมา
เอาใครจะกิน กินได้ไหมล่ะก้อนมึงอีโต๊ะข้างหน้าอีกเหรอ
อย่าแลนฮะอย่าแลนเออไปไล่เป็ดเป็ดมันจองเขานะ
มาคือบุกิน
โอ้โหโหอืม
อืม
ไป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 
เห็นไหม
ไปไปมันวะ
ดูมันจะเปรี้ยวแล้วเนี่ย
ไปทำสิไปไล่เป็ดบ่ลูก โอ้บางคำนี่มันก็ดูแทนนะผู้อะไรเป็ดอะไรเป็ด
มันแหมฮัมเด้อ
น่ะ
เออตีมันลงมาต้มแรงนี่ฮะจัดการมัน
น่า
บักจี้บักจี้เบิ้งจี้ออกไหม
อย่าฮาม <coughs> พอได้มาแล้วพ่อนะ
อืม
อืมพอได้มาลูกพอได้มาผู้เคยกลางมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เสร็จแล้วไหมแป๊บเดียวก็สีนาเอง
เรียบร้อยมาแล้ว
มาปั่นเขา
อืม
โอ้ยพอได้มาพอได้มาเกี่ยวนะพอได้เอาไปรถเอาไปรถพอไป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 รถไปรถอีแม่บอกหามรถ
บอกพี่สี่ไปเลยบอกพี่สี่
ไล่มาพี่เทน
ไล่เป็ดมาลูกเป็ดมาลูกมาพอได้พอได้ระวังพอได้
เสร็จไล่มันลงมาลูก ไล่มัน
ไล่มาลูกไล่มา
ไล่มันมาทางนี้เลยแล้วจอยขังแบบไหนไม่รู้ ออกหมดทุกตัวเลย
อีจอยข้างเป็ดเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยออกเบิดสตูพอได้เอ้ยพอได้เอ้ยบังลูกนะพอได้เอ้ย
ว่าเอา มันบินออกมาไม่ยังไง แล้วมีรูบอลมุดบ่
ไม่มีลูก
อืม
อ้วนได้เป็ดเฮา
อืมแต่นมึงดูอืม
ปลาตัวตัวบางใหญ่เต้นการแถวนี้นะ
มา
นั่นนั่นนั่น
มาหานี่หรือเปล่า
มาหาห้างมัน
นั่งมันนะเด็กหน่อย
อืมใส่ลงหมู
บักซี่นะเฮ้ยแบบนี้นะ
เจียวไปไปเหยียบรอยไหมล่ะระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจิน
เอาหน่อยแม่
กี่บาท
อืมสวัสดีครับ
อันสั้นน่ะข้างล่างอ่ะ
หิวข้าว
แต่ล็อกนั่นน่ะ
หิวข้าวหิวข้าว
พี่เทน
ครับ
ไปไปยาม
กินคำต่อพี่น้องปองไป
บ่
ยัง
ไปยามกินให้เลย
ยายังเด่น
นี่เอก
เอ๊ะเอ๊ะป้าจะจืบมา
แน่
อยู่ก็ไปเอากว่า
แน่
อ่าอย่าไปแม่บริษัทเบิดมือเลยเว้ย
แหมจะไม่ได้ไอ้คนเกี่ยวข้าวก็เร่งจนแทบจะตายแล้ว ไม่มีการหยุดสักนิดเลยรวดเดียวจบเลยเนี่ย
กินส้มมะขลาลาม
อยู่ข้าวมาให้ลูกเองข้าวเที่ยงมันจะกิน
อืมนั่นไงมาแล้วเอาตุ๊ดเหรอ
เราจะกินเพอ
ตุ๊ดเราไปต้มน้ำไม่ใช่เหรอเมื่อกี้มันนะ
เนี่ยในสั่นมั่งขายของ
มีข้าวหึ
ดูโทรศัพท์จนตาบวมแล้วนะ
อืม
ดูนะ
แพงป้าว่าพัวถูกป้าบ่
อะไรมาทวงปะ
บักอันนี้
มาพี่
น่น
คือเหมือนลมแล้วเหมือนพลนั่นน่ะ
อย่างแต่มืด
ไปทางโน้นนะ
ฝนทำไม
แต่เมฆมันขึ้นด้วยนะ
อืม
เมฆมันขึ้นขาวจั่วเลย
ใจจ้า
อืม
โอ้ย กินมาได้ได้เจ้า
กรดในกระเพาะแก้ท้องอืดเนาะ
อืม ไม่ได้ขายสักที
ไปเลยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ครับ
กินน้ำมะลุงน้ำแดงจ้ะนะ
พี่เทนได้ตังค์เลี้ยงหน่อยสิ
ไม่มี